เป็นที่รู้กันนะคะว่าในทางการเมืองนั้น สี่ เดือนของรัฐบาลเฉพาะกิจไม่ใช่แค่เร่งเคลียร์ปัญหาเฉพาะหน้าของบ้านเมืองเท่านั้น แต่อีกทางหนึ่งคือการลงมือสางปมร้อนทางการเมือง แล้วเดินหน้าลงสนามเลือกตั้ง เพื่อกลับมาเป็นรัฐบาลอีกหนึ่งสมัย และตามเป้าหมายนี้ไม่มีชายคาบ้านไหนฟีเวอร์เท่ากับพรรคภูมิใจไทยแล้วค่ะ
พรรคการเมืองมันเหมือนกับ ชายคาบ้านที่อบอุ่นนะนะวันนี้เราคิดว่าพรรคภูมิใจไทยมันเป็นที่อบอุ่นสำหรับเราสำหรับผมนะเพราะผมลาออกจากทุกพรรคแล้วผมสามารถพูดได้แต่ถ้าเพื่อนผมเพิ่งเป็นสสอยู่มาพูดก็พูดได้ไม่เต็มปากเหมือนผม ผมพูดได้ในในฐานะตัวแทนกลุ่มนะว่าเราทุกคน ก็ ก็มีความเห็นตรงกันแล้วว่าการทำเมืองการเมืองที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้าก็คงจะต้องไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
เอาว่าชัดเจนแล้วนะคะ สสพรรครวมไทยสร้างชาติในกลุ่มนายสุชาติชมกลิ่น สิบหก คน เลือกสังกัดใหม่แล้วนั่นก็คือภูมิใจไทย ในทางนิตินัยยังต้องรักษามารยาทให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมาย แต่ในทางพฤตินัยคุยกันแล้ว ผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยเซเยสแล้วด้วยที่สำคัญตกลงกันแล้วไม่มีซ้ำซ้อนคนใหม่คนเก่า บ้านใหม่จะให้สิทธิ์คนเป็นสสตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขตก่อน ยกตัวอย่างบ้านใหญ่เพชรบุรี บ้านใหญ่นครศรีธรรมราช บ้านใหญ่ราชบุรี และบ้านใหญ่ชลบุรี มาแน่มาชัวร์รอวันเวลาเท่านั้นค่ะ นายสุชาติยืนยันพร้อมร่วมงานกับกลุ่มสสพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยกคณะไปสมัครสมาชิกก่อนหน้านี้ รวมถึงการร่วมงานกับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งจะสู้ศึกเลือกตั้งกับพรรคกล้าธรรมโดยไม่ทำให้เจ้าของบ้านมานบ้านใหม่หนักใจไปค่ะ และท่ามกลางการจับตามองว่าสองแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยอมสละเก้าอี้ผู้นำพรรคเพื่อลาออกแล้วย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ แต่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกแล้วนะคะว่ายังเป็นข่าวข่าวก็คือข่าวไม่ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยค่ะ ส่วนนายเดชอิศขาวทองไม่ตอบค่ะ จะย้ายไปสังกัดพรรคกล้าธรรมหรือไม่ เอาไว้หลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่อยมาว่ากันใหม่ค่ะ
ผมยืนยันว่า เราสองคนไม่รับตำแหน่งอยู่แล้วครับ ไม่แข่งหรอกครับนะครับ ที่จะได้ชัดนะเวลาคนเอาไปคิดเองแล้วไปเขียนเนี่ย มันไม่ตรง พอมันไม่ตรงปุ๊บเนี่ยสังคมสับสนครับ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ในพรรคก็ยังไม่ได้แตกแยกเหมือนเหมือนที่เป็นข่าวใช่ไหมคะว่า
ไม่มีหรอกครับ ผมเป็นคนรอมชอมที่สุดนะครับ ไม่มีฮะ ครับ
เพราะเห็นว่าจะมีข่าวย้ายพรรค
ใครเอ่ย
ทั้ง
ท่านเลขา
ทั้งหัวหน้าและเลขา
ผมว่าผมบอกอย่างนี้ว่าวันนี้ข่าวก็คือข่าวนะ
เริ่มเริ่มคิดหรือยังครับว่าจะตัดสินใจยังไงบ้าง
ยังครับ
ที่พี่ต่อบอกว่ากำลังเดี๋ยวหลังสิบแปดค่อยเริ่มคิดท่านเอก
หลังสิบแปดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องดูกรรมการบริหารพรรค ดูหัวหน้าพรรค ถ้าเราเนี่ย ดูแล้วว่าน่าจะเป็นอุปสรรค ก็ไม่ควรอยู่นะครับ แต่ถ้า เห็นแล้วว่าช่วยพรรคได้ ทำให้พรรคไปข้างหน้าได้ก็ควรจะอยู่ นะครับ
หมายถึงทำงานร่วมกับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ครับ แต่ว่าไม่มีตำแหน่ง นะครับ ไม่รับเลยครับ
คู่นี้ก็ถึงกับต้องเล่นบทสวมกอดยืนยันสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนระหว่างเราสองคนไม่มีเหตุผลขัดแย้งกันนายเฉลิมชัยกล่าวย้ำและแจ้งว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้จะเปิดกว้างตามกระบวนการคัดเลือกผู้นำคนใหม่ไม่เชียร์ไม่ขวางใครและไม่รับตำแหน่งใดๆส่วนข่าวลือประกาศวางมือเพื่อเตรียมย้ายไปสังกัดพรรคอื่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่ตัดสินใจและจะชี้แจงอีกครั้งหลังการประชุมใหญ่เสร็จสิ้นนั่นแหละค่ะส่วนใครกลุ่มไหนจะย้ายเข้าบ้านสีน้ำเงินบ้างเจ้าของบ้านอนุทินชาญวีรกุลบอกไม่ใช่เรื่องแปลกหากแนวทางการเมืองตรงกันก็อยู่ร่วมกันได้พร้อมรับใช้ประชาชนด้วยกันนายเฉลิมชัยนายสุชาติเพื่อนกันมานานแล้วคนบ้านติดกันค่ะ
นโยบายในทางการเมืองเราไปด้วยกันได้ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรที่เราจะจะ มาทำงานรับใช้บ้านเมืองด้วยกัน
อย่างอย่างคุณต่อเฉลิมชัยนี่จะมาด้วยหรือเปล่า ได้มีการคุยกัน
ผมผมยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับท่านเลย แต่ว่าก็รักกันดีนะครับ กับท่าน หัวหน้าเฉลิมชัย ก็เรียกพี่ต่ออย่างเดียว
แล้วแล้วถ้าถ้าอย่างคุณสุชาตินี่ welcome ไหมคะที่จะเข้าสู่ ถ้าในกรณีที่ท่านแถลงว่าจะ ร่วมมือ
รู้ไหมบ้านอยู่ติดกัน นั่งคุยกันทุกคืน เวลาเหงาเหงา
แต่ว่าคงไม่ใช่แค่เหงาเหงาละค่ะย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันก็เพราะว่าเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการกลับมาสู่อำนาจรัฐอีกครั้งไม่ใช่แค่สี่บวกสี่เดือนของรัฐบาลเฉพาะกิจเท่านั้นแต่หมายถึงสมัยหน้าอีกสี่ปีด้วยถ้าจัดทัพคร่าวๆภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับสามเน้นอีสานโดยเฉพาะเจาะจงไปที่อีสานใต้แต่วันนี้ก่อร่างสร้างตัวเพิ่มพื้นที่ทางการเมืองมากขึ้นแล้วนะคะภาพที่เราเห็นวันนี้ตะวันออกมาแล้วนะคะกลางนี่ก็เสริมทัพนะคะส่วนใต้นี่ก็เริ่มแน่นมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ